สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มของหุ้นแล้วก็เก็งกำไรกันนะครับวันนี้วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ราคาเซ็ตนั้นก็บวกอยู่ สามจุดห้าจุดห้าห้า จุด
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
เดิมทีของเขาราคาถ้าเป็น time frame week ราคาก็จะค่อยๆสอบพุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะมาชนด้านบนบริเวณนี้นะครับที่ราคา สองร้อย บาทนะครับสำหรับตัวปตท อี พี มีโอกาสที่จะไปที่ สองร้อย บาทในอีกประมาณสักหนึ่งเดือนกว่าๆหรือ หนึ่ง เดือนครึ่งนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับก็คือ หนึ่ง แท่งเทียนเป็น หนึ่ง อาทิตย์นะครับสี่แท่งเทียนเป็น หนึ่ง เดือนนะครับก็จะประมาณ แปด แท่งเทียนก็จะเป็น สอง เดือนนะครับราคาก็จะไปที่ สองร้อย บาทนะครับสำหรับปตท อี พี นะครับเราก็ดูง่ายๆประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วไปดูตัวถัดมานะครับ CPALL นะครับวันนี้ CPALL อยู่ในความนิยมแล้วก็ตลาด มี เงินเข้านะครับก็อยู่มี buy volume อยู่ที่ สามสิบสามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี sell volume อยู่ที่ หกสิบหกจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาก็เลยบวกขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ สำหรับ CPALL ถ้าเข้าไปดูแนวโน้มของการขึ้นของเขาก็จะบ่งบอกว่าราคาต่ำสุดของเขานะครับก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปที่ จะเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับมี sideway ขึ้นมา sideway ขึ้นมาจนกระทั่งมาที่จุดสูงสุดของ linear regression บริเวณนี้นะครับก็คือราคาประมาณสัก ห้าสิบเจ็ด บาท กว่าๆนะครับตรงนี้เป็นสัญญาณการ สัญญาณการ rebound นะครับหรือ turnaround นะครับเนื่องจากว่าหนึ่งมีไส้เทียนสีแดง สอง มีไส้เทียนยาวที่มี มีไส้เทียนยาวมีมีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวแล้ววันถัดมานั้นก็มีราคาเปิดสูงกว่าเดิมนะครับและเป็นสีเขียวนะครับนี่คือสัญญาณการ turnaround นะครับนี่นะครับก็จะเห็นว่า turnaround เสร็จแล้วราคา turnaround ก็คือเขาก็จะค่อยราคาก็สวิงกลับขึ้นมาราคาก็จะ rebound กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้น CPALL นี้ก็เป็นจุดให้เข้ารับพอดีเป็นราคาที่ต่ำสุดอย่างเหมาะสมนะครับท่านก็พิจารณาดูนะครับว่าจริงๆแล้ว time frame week นั้นมีโอกาสที่จะไปที่กี่บาทนะครับ time frame week ก็เป็นจุดต่ำสุดก็ราคาก็จะค่อยสวิงกลับขึ้นไปเช่นเดียวกันถึงมีเส้นสองร้อยวันกั้นอยู่บริเวณนี้ก่อนที่จะเด้งกลับลงมาแล้วเด้งกลับขึ้นไปมีประมาณนี้นะครับสำหรับเส้นสองร้อยวันก็คือเป็นเส้นแรงต้านทานสูงสุดนะครับของของราคานะครับก็มีโอกาสจะวิ่งไปที่ประมาณ หกสิบแปด หกสิบ หกสิบเก้า บาทนะครับสำหรับตัว CPALL นะครับฉะนั้นก็ CPALL ก็มีโอกาสที่จะไปที่ หกสิบแปด บาท หกสิบเก้า บาทนะครับในอีกประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้านะครับแต่ว่าที่เราเห็นเห็นก็คือจากจุดนี้นะครับปตทไอ้ปอของ CPALL นะครับของ CPALL นะครับก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับทำกำไรให้กับท่านระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้นะระหว่างนี้ถึงตรงนี้คือจุดที่จะได้กำไรถ้าเกิดท่านสามารถทนถือได้นะครับในระหว่างนี้ก็จะ มีการขึ้นไปหรือลงมาขึ้นไปลงมาทำให้ท่าน panic ได้แต่ว่าท่านสุดท้ายแล้วจังหวะมันจะไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นะครับท่านก็ต้องอดทนถือแล้วก็ดูแนวโน้มว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับทุกคนครับเพราะว่าราคาต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด นี่คือแนวโน้ม เป็นมาตรฐานของการขึ้นลงของราคาทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่ สองสำหรับ Top Money In เข้ามา ตัวที่ สาม ก็คือ KTB นะครับ KTB นั้นนะครับสามเดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบสี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เห็นว่าราคา พี อี นั้นอยู่ที่ แปดจุดหก เท่า ถือว่าน้อยนิดทีเดียวนะครับ แล้วก็น่าสนใจเพราะว่าตัวนี้ถ้าดูจากพื้นฐานราคาก็ยังคงมีโอกาสนะครับ ราคาก็ยังคงต่ำอยู่นะครับ อยู่ที่ราคา สิบหกจุดเก้าศูนย์ นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสองสองศูนย์ สตางค์นะครับ ก็ถือว่าค่อยๆ sideway ขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัว KTB เข้าไปดูที่แนวทางการเคลื่อนตัวของราคาจากในกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะเขาก็จะหลังจากที่ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ได้ แล้วก็พยายามที่จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ราคาสูงสุดของเขาที่บริเวณ สิบเจ็ด สิบแปด บาทนะครับ โดยตอนนี้ยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะว่ามี วี เอส แอล เป็นไข่ปลาอยู่ด้านล่าง ดันราคาขึ้นไปด้านบน และแถมยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องราคาก็ต้อง sideway ขึ้นไปที่ราคา สิบแปด บาทนะครับสำหรับตัว KTB ในตอนนี้ก็เราก็ทำกำไรจากบริเวณตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ท่านเหมาะสมในการเก็งกำไรนี้ทุกท่านก็พิจารณาดูเอานะครับว่ามันจะเป็นโอกาสที่เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไปดู time frame week ล่ะ เขาจะบอกว่าเป็นยังไงบ้าง มีโอกาสที่จะ sideway กลับขึ้นไปอย่างที่เราได้ดูไปใน time frame day นะครับ ก็ผนวกแล้วก็เป็นภาคบวกนะครับ เป็นภาคส่งเสริมนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ สิบแปด บาทได้เช่นกันสำหรับ KTB นะครับ ก็เป็นจังหวะดีๆ ที่นำมาให้ท่านได้เห็นว่าใน Top Money In นั้นหุ้นแต่ละตัวที่เข้ามานั้นจะมีแนวโน้ม sideway up ขึ้นมานะครับเอาเราไม่ต้องไปหายากที่ไหนนะครับ เราก็เข้ามาใน Top Money In ได้เลยนะครับ แต่ละตัวนั้นมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้อย่างสวยงามนะครับ ถัดมานะครับ MINT นะครับ MINT นะครับ MINT แม้ว่าใน สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะค่อยๆทะยานกลับพุ่งขึ้นมานะครับ ตอนนี้บวกขึ้นไปถึง หนึ่ง บาท ก็ถือว่าบวกขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ เข้าไปดูการขึ้นของเขาก็คือจังหวะของเขาหลังจากที่เขาอยู่ในจุดที่ต่ำสุดเห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงมาต่ำสุดเสร็จปุ๊บ เขาก็ต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไป ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือเขาเปิดกระโดดช่วงนี้เป็นช่องกระโดดนะครับ ก็คือเป็นกระโดดเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นราคาก็หลังจากที่เซตจมดิ่งลงไปเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ที่ สามสิบ จุด ราคาก็มีการปรับตัวย่อลงตัวลงมา ตัวนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะของการสวิง turnaround ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นราคาก็เปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียวก็หมายความว่าในวันถัดมา แม้ว่าแท่งเทียนจะมีไส้เทียนอยู่ด้านบนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโอกาสในวันถัดมาก็จะมีราคามากกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นแท่งเทียน จังหวะ sideway ขึ้นมาที่ด้านบน อาจจะมาชนเส้นสองร้อยวันบริเวณนี้นะครับแล้วก็ย่อตัวแล้วก็พุ่งกลับชนราคาเส้นสองร้อยวันขึ้นไป เราก็ยืนยันด้วย time frame week นะครับว่าจังหวะโอกาสราคาจะกลับขึ้นไปที่ สิบ สามสิบแปด บาทนะครับสำหรับตัว time frame week นะครับบ่งบอกว่าราคาจะมีโอกาสมาที่ สามสิบแปด บาทหรือ สี่สิบ บาทในอีก อ่าหนึ่งแท่งเป็นอาทิตย์นะครับสี่แท่งเทียนเป็น หนึ่ง เดือนนะครับสองเดือน สาม เดือน สี่ เดือน ก็อีกประมาณตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับมกราปีหน้านะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่บริเวณนี้นั้นอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบ จุดนะครับตรงบริเวณนี้นั้นราคาก็น่าจะมาประมาณ พัน พันเจ็ดร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับสำหรับการขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทนรอหรือใช้ความใช้ความมานะนะครับอดทนว่าจังหวะถัดมาของมิ้นก็คือจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนณวันนี้เราให้ไว้นะวันนี้เป็นวันที่ห้านะครับตุลาคม เราบอกว่าราคาของมิ้นจะค่อยๆทะยานกลับไปที่ สี่สิบ บาทหรือ สามสิบเก้า บาทนะครับใน เดือนมกราคมของปีหน้านะครับฉะนั้นเราก็ต้องรอกันต่อไปเพราะว่าจังหวะของตัว ซี เอช โอ นั้นก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่เส้นสัญญาณนะครับมีโอกาสนะครับราคาก็จะค่อยๆทะยานกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ time frame week นะครับอันนี้เราก็ไปดูที่ time frame day นะฮะเห็นไหมครับว่าจังหวะของการขึ้นลงของราคา มันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป อันดับแรกก็จะไปชนที่เส้นสองร้อยวันก่อนเลยนะครับที่ราคาประมาณนี่นะฮะราคาอยู่ประมาณสัก สามสิบเอ็ด บาทนะครับเพราะฉะนั้นตัวมิ้นก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ สามสิบเอ็ด บาทนะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับคือจังหวะที่เราจะทำกำไรกันแม้ว่าตอนนี้จะต่ำกว่า วี เอส แอล จะสูงกว่าก็ตามนะครับแต่ว่าดูแนวโน้มภาพโดยรวมแล้วก็มีโอกาสที่จะสวิงกลับขึ้นไปเพราะว่าเขาเปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับทุกคนครับนี่ก็คือแนวโน้มสำหรับตัวมิ้นนะครับพวกนี้จะเป็นจังหวะของราคาที่จะเปิดบวกขึ้นไปนะครับถัดมานะครับ C S C SCB นะครับ SCB ก็ สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หก หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป สี่จุดสี่แปดจุดสี่แปด นะครับราคาก็เลยส่งให้เห็นว่าราคาตอนนี้ก็บวกไป ศูนย์จุดห้า สตางค์นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ บาทนะครับสำหรับตัว SCB นะครับซึ่งนะครับถ้าดูเปอร์เซ็นต์การขายจะเยอะกว่านะครับ ดูเปอร์เซ็นต์ volume ในการซื้อนั้นเบาบางนะครับแต่ว่านะครับยังคงมีโอกาสที่จะพุ่งทำกำไรต่อไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับเข้าไปดูที่ indicator นะครับก็จะเห็นว่า แม้ว่าจังหวะเขาเกาะกลุ่มอยู่ในโซนขาลงนะครับ แต่แต่นะครับเขาเกาะกลุ่มอยู่ในโซนขาลงก็ตามแต่ประเด็นราคามันก็คือมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง แล้วกำลังตัดสินใจที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ นี่คือตัวที่ตัดสินใจว่ามีโอกาสที่จะพุ่ง sideway กลับขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันบริเวณนี้นะครับ ราคาก็จะมาที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท จากตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือราคาของ SCB มันเป็นจังหวะ sideway down นะครับ เป็นจังหวะ sideway down แต่นะครับ แต่ในการ sideway down นั้นก็เป็นจังหวะให้มีโอกาสที่จะดีดราคากลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์นะครับ ที่บอกว่าราคาสูงสุดนะครับ ก็ถัดมาก็จะราคาลงมาที่ต่ำสุด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถ้าเราดูจากตัวนี้ก็อาจจะเป็นเป็นว่าตัว SCB เนี่ยเป็นตัวเดียวที่แน่นอนว่าราคามันจะ sideway ด้านข้าง ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับก็ไปดู time frame week นะครับว่าจังหวะของเขาเป็นจังหวะอะไรนะครับ ก็เป็นจังหวะยังขึ้นไม่สุดนะครับ หมายว่าเขาตรงนี้กลับตัวเรียบร้อยก็ค่อยๆ sideway แล้วค่อยๆกลับพุ่งขึ้นไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับตัว SCB มีโอกาสที่จะไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทในอีก หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือนนะครับ ก็ประมาณกุมภาปีหน้านะครับสำหรับตัว SCB นะครับ ราคาที่เห็นก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทสำหรับ SCB นะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่บริเวณนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องใช้วิจารณญาณดีๆนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ สิ่งที่เราบอกไปนั้นพอจะเป็นไปได้หรือเปล่า ท่านก็ดูแนวทางราคาแล้วก็ค่อยๆเทคนิคแล้วจับจังหวะโอกาสและเวลาดูดีๆนะครับว่าอย่ามาเชื่อ channel ของเราทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นบางครั้งมันก็จะย่อตัวลงมาได้อีกนะครับ จากจังหวะนี้นะครับคือมันมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้อีกนะครับ จนกว่าจะมาชนตรง linear regression ด้านล่าง แล้วก็ swing up ขึ้นไป นี่คือจุดสำคัญของการขึ้นลงของราคา กรุณาใช้สติคิดให้ดีเยอะๆนะครับ ทุกท่านครับด้วยความรักและเคารพถัดมานะครับ MTC นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเมืองไทยนะครับเมืองไทยแคปิตอลนะครับ ก็วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับสตางค์อยู่ที่ราคา สามสิบห้า บาทจุดห้าศูนย์ โดยที่ใน สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบห้า แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สี่ แต่ว่ายังคง sideway up ขึ้นมาบวกขึ้นมาได้ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ โดยที่มี buy volume นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ sell volume อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ดูจากการตั้ง bid offer ก็จะเห็นว่าราคานั้นตั้งกั้นไว้ที่ สามสิบหก บาทครับก็คือไม่ให้โอกาสราคาเกิน สามสิบหก บาทขึ้นไป เพราะว่ามีการตั้งขายไว้ที่ หกแสน นะครับ มี volume ตั้งกันไว้ที่ หกแสน เพราะฉะนั้นราคาก็จะวันนี้ก็จะมีโอกาสสูงสุดได้ที่ พุ่งขึ้นไปที่ หนึ่ง บาท หรือขึ้นไปที่ หนึ่งจุด ห้าศูนย์ บาทนะครับก็คือราคา สามสิบหก บาทนะครับโดยก็มีตั้งกั้นไม่ให้มีฝั่งรองลงมานะครับก็คือตั้งกั้นไว้ที่บิดอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองห้า สตางค์เพราะฉะนั้นราคาก็จะวิ่งขึ้นลงระหว่าง สามสิบหก บาทถึงสามถึงสาม สามสิบห้า บาทจุดสองห้าถึง สามสิบหก บาทนะครับราคาก็จะไม่เกินนี้นะครับเข้าไปดูที่ความขึ้นความเป็นไปของกราฟก็จะเห็นว่าเขาลงมาต่ำสุดแล้วตรงนี้ก็เป็นจังหวะจังหวะดีดกลับของเขานะครับก็คือเป็นจังหวะ จังหวะ turnaround นะครับราคา rebound นะครับนะครับก็เป็นจังหวะนี้นะครับนี่นะจะจะกลับตัวได้ก็ต้องมีแท่งเทียนสีสีส้มนะครับแล้วก็จะมีไส้เทียนแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาว แล้วก็ในวันถัดไปก็จะเป็นสีเขียวนะครับสามตัวนี้นะครับไปดูถ้าเห็นตรงไหนนะครับราคาก็จะค่อยๆ turnaround sideway กลับขึ้นไปนะครับ อาจจะไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานับเป็นวันก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับราคาก็จะไปที่ สี่สิบห้า บาทบริเวณตรงนี้นะครับราคาก็จะไปที่ สี่สิบห้า บาท ของตัว MTC นะครับบริเวณนี้เป็นจุดต่ำสุดให้ท่านเข้าแล้วก็ท่านเก็งกำไรได้เลยนะครับว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้นั้น เป็นจุดที่เหมาะสมในการที่จะเก็งกำไรนะครับท่านก็ถ้าเกิดท่านอยากจะได้กำไรท่านก็ ควรเข้าราคารับอยู่ที่ราคาปัจจุบันก็คือ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับส่วนแนวต้านสำคัญก็จะเป็นจุดแรกก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band ก็อยู่ที่ราคาประมาณ สามสิบแปด บาทแล้วจุดสูงสุดของแนวต้านก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ บาทหรือ สี่สิบห้า บาทนะครับแล้วก็นี้ก็จะเป็นจุดๆไปให้ท่านเก็งกำไรไปว่าจุดแรกก็คือตรงนี้นะครับสั้นๆตรงนี้แล้วก็ถัดไปก็ยาวขึ้นไปอีกนะครับนี่คือหลักในการเก็งกำไรเราก็นำมาให้เห็นว่าหลักเก็งกำไรของเราเป็นแนวทางเช่นนี้นะครับว่าแนวโน้มต่างๆในการดูนะครับว่าการขึ้นการลงของการซื้อการต่างๆนานานะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะทำกำไรได้อย่างไรบ้างนะครับท่านนักทุนก็ได้มาเข้ามาอัปเดตนะครับว่ามีทิศทางในการทำกำไรในแต่ละตัวนั้นอย่างไรก็มีราคาแตกต่างกันไปนะครับตั้งแต่สูงตั้งแต่ต่ำ สิบร้อยกว่าบาทถึงร้อย ถึงยี่สิบกว่าบาทยี่สิบหกกว่าบาทถึงร้อย ร้อยหกสิบกว่าบาทนะครับก็ให้ท่านทุกท่านนั้นยังไงก็ดูให้ดีๆนะครับใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับเพราะว่าการทำกำไรเป็นเทคนิคที่ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับท่านก็พิจารณาดูดีๆนะครับว่าจะทำกำไรแบบไหนนะครับมีโอกาสจะทำยังไงไปถึงราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือสองร้อยบาทได้จริงหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปโดยนับคลิปนี้เป็นคลิปอ้างอิงนะก็ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับแล้วมาพบกันในคลิปถัดไปยังไงอย่าลืมสมัครสมาชิกเข้ามานะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.